สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนผู้นำของคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพซึ่งในชุดนี้เนี่ยจะมาจากหนังสือทวีคูณศักยภาพแห่งของประทานของพระเจ้า จากอาจารย์จอห์นบีเวียนะคะแต่ว่าอินมาย่อยให้เราได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นบทที่ 4 แล้วนะคะบทที่ 4 วันนี้พูดถึงเรื่องของผู้อารักขา เวลาที่เราจะใช้ของประทานได้แบบเต็มขนาดแล้วก็พัฒนาศักยภาพได้เต็มขนาดเราต้องเข้าใจแล้วก็เข้าถึงคำนี้คือการเป็นผู้อารักขานะคะเรามาดูข้อ 1 ด้วยกันเลยนะคะข้อ 1 เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของการอารักขาจะเป็นผู้อารักขาที่ดีต้องเข้าใจว่าการอารักขาคืออะไรนะคะการอารักขาเนี่ยถ้าพูดให้เข้าใจในความหมายโดยภาพรวมที่อ้างอิงมาจากพระคัมภีร์ด้วยเนี่ยเอาให้เข้าใจกันง่ายๆหลักการของการอารักขาเนี่ยมีอะไรบ้างพูดถึงในส่วนแรกก็คือเป็นการดูแลสิ่งที่เป็นของผู้อื่นการอารักขานะคะคือการดูแลสิ่งที่เป็นของผู้อื่นและมีอำนาจในการจัดการสิ่งที่ได้รับมอบหมายมีอำนาจในการจัดการสิ่งที่ได้รับมอบหมายและความรับผิดชอบสูงสุดก็คือการรายงานต่อเจ้าของที่แท้จริงอันนี้เรากำลังพูดถึงการอารักขาเนาะเราดูแลสิ่งที่เป็นของผู้อื่นแล้วก็มีอำนาจในการจัดการสิ่งนั้นที่ได้รับมอบหมายและท้ายที่สุดความรับผิดชอบก็คือการรายงานต่อเจ้าของที่แท้จริงซึ่งสำหรับเราของประทานนั่นก็คือมาจากพระเจ้าเจ้าของที่แท้จริงก็คือพระองค์เมื่อพระองค์ประทานให้กับเราเรามีอำนาจในการบริหารจัดการมันแต่ท้ายที่สุดทุกคนจะต้องตระหนักว่าเราจะต้องรายงานต่อเจ้าของที่แท้จริงพระเจ้าประทานของประทานอะไรให้กับเราและเราใช้มันอย่างไรวันสุดท้ายเราจะต้องถวายรายงานต่อพระเจ้านะคะในพระธรรม1โครินธ์บทที่4ข้อที่1บอกว่าให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้าส่วนหนึ่งของสิ่งล้ำลึกของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราเป็นผู้อารักขานั่นก็คือเรื่องของของประทาน คนที่จะใช้ของประทานได้อย่างดียอดเยี่ยมคุณต้องมีจิตวิญญาณของการเป็นผู้อารักขาคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในชีวิตของคุณมันไม่ใช่ของคุณมันคือของพระเจ้าและวันหนึ่งเราจะต้องถวายรายงานคืนกับเจ้าของที่แท้จริงในพระธรรม1เปโตรนะคะบทที่4ข้อที่10 1 เปโตรบทที่ 4 ข้อที่ 10 บอกว่าตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้วก็ให้ใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกันเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่แจกจ่ายสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปโตรก็ได้หนุนใจเรานะคะพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยหนุนใจบอกว่าให้เราอารักขาของประทานที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าและอาจารย์เปาโลเนี่ยบันทึกบอกว่าตามซึ่งทุกคนตามซึ่งทุกคนก็คือแต่ละคนได้รับจากพระเจ้าพระคัมภีร์หรือตัวอาจารย์เปโตรเองไม่ได้บอกว่าผู้รับใช้แต่ละคนแต่พูดถึงผู้เชื่อทุกคนหรือว่ามนุษย์ทุกคนที่ได้รับของประทานที่มาจากพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้หมายถึงทุกคนน่ะมีของประทานที่มาจากพระเจ้าที่คุณจะต้องอารักขาแล้วก็ของประทานนั้นน่ะเป็นพระคุณที่ถูกประทานให้กับเราอย่างเฉพาะเจาะจงเพื่อเสริมกำลังให้เรามีความสามารถที่พิเศษแต่ละคนมีแบบไม่เหมือนกันแต่มั่นใจว่าทุกคนมีของประทานที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ ถ้าเราไม่ใช้ของประทานอย่างเหมาะสมคนอื่นก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากชีวิตของเราอาจจะรวมไปถึงสูญเสียสิ่งที่พระเจ้าตั้งใจให้พวกเขาได้รับก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ย้ำเตือนก็คือว่าของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเรามันไม่ใช่เพื่อเรานะคะของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเราไม่ใช่เพื่อเราของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับคุณไม่ใช่เพื่อคุณแต่เพื่อคนอื่นจะได้รับพระพรได้รับประโยชน์ผ่านเราแล้วก็ผ่านคุณนะคะดังนั้นเนี่ยการอารักขาตรงนี้เราก็ต้องตระหนักเลยว่าเราทุกคนนะมีของประทานที่มาจากพระเจ้าแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องอารักขาคือเราจะต้องรู้ว่า ของประทานนั้นน่ะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเราแต่เพื่อประโยชน์ของคนรอบข้างเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้ไม่ได้ตระหนักแล้วก็ไม่ได้มีวิญญาณของการเป็นผู้อารักขาคนรอบข้างของเราอ่ะจะสูญเสียประโยชน์อย่างน่าเสียดาย แต่ว่าในที่สุดวันหนึ่งตัวเราก็ต้องไปถวายรายงานแล้วเราจะไปรายงานเราจะไปตอบกับพระเจ้าได้ยังไงบางครั้งพระเจ้ามีบางสิ่งที่จะ ให้คนรอบข้างผ่านชีวิตของเรา แต่ถ้าเราละเลยไม่ใช้ของประทานคนรอบข้างจะขาดพระพรในสิ่งเหล่านั้นและในที่สุดตัวเราจะต้องรายงานกับพระเจ้านะคะอันนี้เป็นประการแรกประการที่1ดูแลของที่เป็นของผู้อื่นเจ้าของที่แท้จริงก็คือพระเจ้านะคะเราต้องตระหนักตรงนี้นะแล้วก็ในประการที่2นะคะประการที่2เนี่ยเราเลือกวิธีการใช้ของประทานเราเลือกวิธีใช้ของประทานอย่างที่บอกนะทุกคนมีของประทานที่มาจากพระเจ้าทั้งผู้เชื่อรวมไปถึงผู้ที่ไม่เชื่อนะมนุษย์ทุกคนนะมีของประทานหรือสิ่งที่เราเรียกมันว่าพรสวรรค์บางคนเกิดมาพร้อมกับเสียงเพลงบางคนเกิดมาพร้อมทักษะของการเล่นดนตรีบางคนเกิดมาพร้อมกับทักษะของการทำอาหารทักษะต่างๆที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดนั่นก็คือพรสวรรค์หรือของประทานที่มาจากพระเจ้าและมนุษย์ทุกคนน่ะ สามารถที่จะเลือกใช้ของประทานในทางที่ถูกและในทางที่ผิดได้นะคะพระเจ้าองค์นี้ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่มาบังคับหรือว่ามาขู่เข็นของเรานะคะมาขู่เข็นเราแต่ว่าถ้าเราใช้ในทางที่ถูกต้องตัวเราถวายรายงานพระเจ้าได้ผู้คนรอบข้างของเราได้รับพระพรแต่ถ้าเราใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องเราถวายรายงานไม่ได้คนรอบข้างเราไม่มีโอกาสได้รับพระพร การใช้ของประทานน่ะตัวเราเป็นคนเลือกเองการใช้ของประทานของประทานมาจากพระเจ้าแต่การเลือกใช้มาจากตัวของเราเองจะเลือกถูกหรือเลือกผิดเราต้องไปรับผิดชอบในหนังสือเล่มนี้ตัวอาจารย์จอห์นบีเวียก็เลยยกตัวอย่างว่า อาทิเช่นผู้นำที่ถูกบันทึกไว้ในโลกแต่ว่าไปถูกบันทึกไว้ในฐานะที่ไม่ถูกต้องก็คือฮิตเลอร์เป็นผู้นำที่ใช้ของประทานของตัวเองในทางที่ไม่ถูกต้องเราลองคิดในมุมกลับกันสิว่าคนที่เขาสามารถเป็นผู้นำในระดับนั้นได้เนี่ยถ้าเขาใช้ศักยภาพของการเป็นผู้นำในทิศทางที่ถูกต้องคือเป็นพรไม่ใช่เป็นภัยโลกใบนี้อาจจะบันทึกชีวิตของเขาเอาไว้ในแบบที่แตกต่างแต่ทุกวันนี้ทุกคนมาเปิดอ่านเรื่องราวของฮิตเลอร์เรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้นำที่นำภัยพิบัติมาสู่โลกนำภัยพิบัติมาสู่ ชาวยิวอย่างมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยก็เอาไว้หนุนใจเรานะมันไม่ได้หมายความว่าคนที่เชื่อเท่านั้นที่จะมีของประทานมนุษย์ทุกคนมีค่ะถ้าฮิตเลอร์ใช้ของประทานของการเป็นผู้นำของเขาอย่างถูกต้องบางทีโลกของเราอาจจะได้รับพระพรมากกว่านี้แต่เขาเลือกที่จะใช้ในทางที่ผิดโลกก็เลยรับภัยและตัวของเขาเองอ่ะก็รับภัยเช่นเดียวกันตายจากไปตั้งนานแล้วอ่ะคนยังจารึกไว้ถึงเรื่องราวความเลวร้ายคนยังสาปแช่งเขายังไม่มีที่สิ้นสุดเลยเพราะเขาเลือกใช้ในทางที่ผิดแล้วก็ ในหนังสือเล่มนี้ในยุคเดียวกับอาจารย์จอห์นหรือว่า ยุคที่คนสามารถจับต้องมองเห็นเขาก็พูดถึงต่างชาตินะคะเขาก็พูดถึงนักร้องชื่อดังสองท่านก็คือวิทนีย์ฮูสตันกับ เฟรดดี้เมอร์คิวรีนะคะที่เป็นนักร้องนำวงควีนสองท่านนี้เนี่ยหลายครั้งถ้าเกิดเป็นเด็กวัยนี้อาจจะไม่เข้าใจก็ได้แต่ว่าอาจารย์เขาเอาเรื่องราวตรงนี้มาเพื่อจะหนุนใจแล้วว่านักร้องสองท่านนี้เป็นนักร้องที่ทรงพลังมากเสียงของเขาทรงพลังมากเขาร้องเพลงเพราะมากแล้วตัวของวงควีนเนี่ยเขานอกจากมีเสียงที่ทรงพลังแล้วเนี่ยเขายังมีของประทานในการที่อารมณ์คล้ายๆกับสะกดจิตผู้ชมอ่ะไม่ใช่เป็นการสะกดจิตนะแต่เป็นการที่เขาจะโน้มน้าวคนที่ไปชมคอนเสิร์ตเขาให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาพูดได้ลองคิดดูสิคะว่าถ้าสองท่านนี้เขาเป็นคริสเตียนที่แบบรักพระเจ้าแล้วเขาใช้เสียงเพลงของเขาในการนมัสการหรือใช้สิ่งที่เขามีของประทานในการที่จะโน้มน้าวจิตใจคนถ้าเราโน้มน้าวไปในทางที่ถูกต้องล่ะโน้มน้าวให้เกิดทางที่สร้างสรรค์ล่ะมันก็จะมีสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นแต่คำถามก็คือว่าวันนี้วิทนีย์ฮูสตันจากไปแล้วเฟรดดี้จากไปแล้วแต่ถามว่าเขาทิ้งมรดกอะไรเอาไว้ให้กับโลกคำตอบก็คือไม่มีเลย และตัวเขาเองก็ต้องไปถวายรายงานต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าสำหรับของประทานที่เขามีคราวนี้เนี่ย มันก็หนุนใจชีวิตของเราด้วยนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้อง ถวายตัวถวายรายงานต่อหน้าพระเจ้าถึงของประทานที่ได้รับมาและของประทานที่พระเจ้ามอบมาให้กับเราเนี่ยจะถูกมองผ่านนิรันดร์ไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเวลา1ปี2ปี10ปี20ปีหรือ50ปีแต่ของประทานเนี่ยถูกมองชั่วนิจนิรันดร์ดังนั้นเนี่ยวันนี้ วันที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราควรที่จะตระหนักแล้วก็ใช้ของประทานของเราอย่างเต็มที่ให้โลกใบนี้ได้รับประโยชน์ให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์จากของประทานของเราและก็สิ่งที่เราควรจะต้องตระหนักไว้ก็คือวันหนึ่งเนี่ยของประทานของเราจะต้องถูกตรวจสอบตามความจริงจากพระเจ้าผู้ประทานมาให้กับเราแล้วคำถามก็คือว่าของประทานที่ทุกคนมีณในช่วงเวลานี้มันจะยังคงอยู่หรือมันจะจากไปพร้อมกับตัวเราอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเราแต่ละคนจะต้องเลือกนะคะพระเจ้าให้เราก็จริงแต่การเลือกใช้ในทางที่ถูกในทางที่ผิดหรือไม่ใช้เลยมันเป็นเรื่องของเราแต่ถึงกระนั้นจำไว้ว่าเราต้องไปถวายรายงานต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าและประการที่3นะคะ ประการที่3เนี่ยให้พิจารณาเกี่ยวกับแรงจูงใจให้พิจารณาเกี่ยวกับแรงจูงใจแล้วย้อนไปเมื่อหลายๆบทก่อนหน้านี้เนี่ยพูดถึงหลักการใช้ของประทาน 1. ใช้มันเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า 2. ใช้มันเพื่ออาณาจักรของตัวเองและ 3. เพิกเฉยต่อของประทานคราวนี้สิ่งที่อาจารย์เขาต้องการให้เราพิจารณาอยู่ตลอดเวลาก็คือบางคน อาจจะบอกว่าฉันตั้งใจจะใช้ของประทานนี้เพื่ออาณาจักรของพระเจ้านะแต่ล้วงลึกเข้าไปแล้วจริงๆหลายครั้งแรงจูงใจของเราที่เราอ้างว่าพระเจ้ามันไม่ใช่พระเจ้าแต่มันคือข้าพเจ้าคุณพ่อนิรุตเคยพูดประโยคนี้เอาไว้เนาะมันมีเส้นบางๆที่คั่นไว้ระหว่างคำว่าพระเจ้ากับข้าพเจ้าดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องพิจารณาแรงจูงใจภายในของเรานะคะ ว่าการรับใช้พระเจ้าของเราอ่ะการที่เราอ้างว่าเราทำเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าจริงๆอาณาจักรของตัวเราเองหรือเปล่าตัวของอาจารย์จอห์นบีเวียเองเนี่ยก็หนุนใจในหนังสือของท่านว่า มันก็มีนะบางครั้งก่อนหน้านี้ที่ท่านมีความรู้สึกว่าอ้างว่าใช้ของประทานเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าแต่แท้จริงแล้วอ่ะใช้มันเพื่ออาณาจักรของตัวท่านเอง มีหลายครั้งที่ท่านได้รับเชิญให้ไปเทศนาแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าท่านก็จะเตรียมอย่างหนึ่งว่าท่านจะพูดอย่างหนึ่งแต่ว่าหลายครั้งที่พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงแล้วก็บอกให้ท่านน่ะพูดอีกเรื่องหนึ่งแต่ท่านไม่เชื่อฟังเพราะท่านคิดว่าท่านควรจะพูดแบบนี้มากกว่าอันนั้นเคยพูดไปแล้วเคยมีคนมาฟังไปแล้ว แต่ว่าในเหตุการณ์ที่ในหนังสือได้บันทึกเรื่องราวเอาไว้เนี่ยตอนหลังเนี่ยพอท่านไม่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็เหมือนมาพูดกับท่านว่าคือท่านทำให้บางคนเนี่ยเสียโอกาส ในการฟังเรื่องราวบางอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เขาฟังจากอาจารย์ เราอาจจะเคยประสบ มีประสบการณ์เวลาที่เราอ่านหนังสือหรือว่าอยู่ในแวดวงของการรับใช้พระเจ้า บางครั้งเนี่ยพระสุรเสียงของพระเจ้ามากับใครบางคนในบางช่วงเวลาที่มันเจาะจงมากๆพระเจ้าสามารถเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนได้เลยนะในการรับใช้ของอาจารย์จอห์นบีเวียเนี่ยมีอยู่หลายครั้งทีเดียวที่ตอนนั้นท่านเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเสียใจจังเลยที่แบบว่ามีศิษยาภิบาลบางคนที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เขามาในงานนี้เพื่อจะฟังบางอย่างที่พระเจ้าบอกกับอาจารย์จอห์นว่าต้องพูดกับเขาแบบนั้นนะแต่อาจารย์จอห์นไม่ฟังเขาไปพูดอีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนกับเราอะทำให้คนนั้นน่ะเสียผลประโยชน์ในการที่เขาควรจะได้ฟังเรื่องราวบางอย่างคราวนี้พอประสบการณ์ผ่านไปเนี่ย อาจารย์จอห์นบีเวียก็เลยหนุนใจเราไงว่าแบบ เวลาที่เรารับใช้พระเจ้าบางครั้งที่เราอ้างว่าอาณาจักรของพระเจ้าเราต้องพิจารณาแรงจูงใจนะว่าเพื่อตัวเองหรือเปล่าตอนนั้นตัวอาจารย์จอห์นเองอ่ะก็เหมือนกับเขาได้รับคำชมเชยจากมนุษย์มากมายอ่ะแต่ว่าพระเจ้าอ่ะติเตียนเขานะคะเขาก็เลยหลังจากนั้นอ่ะเวลาที่พระเจ้าเตือนสอนอะไรอ่ะเขาก็จะฟังและไม่คิดเอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งแต่ให้พระเจ้าเป็นที่ตั้ง แล้วตัวอย่างในพระคัมภีร์ล่ะ ตัวอย่างในพระคัมภีร์อาทิเช่นโมเสสตอนที่พระเจ้าบอกว่าให้เขาพูดกับหินเพื่อให้หินน่ะมีน้ำออกมา แต่โมเสสก็เอาไม้เท้าไปตีหินถึงกระนั้นเนี่ยพระเจ้าก็ให้มีน้ำออกจากหินแต่สิ่งที่โมเสสต้องรับคืออะไรโมเสสก็คือไม่สามารถเข้าไปในแผ่นดินที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมได้บทเรียนตรงนี้ก็เหมือนการใช้ของประทานในทางที่ผิดเนี่ยดังนั้นเราเองก็ต้องระมัดระวังนะคะพระเจ้าให้ของประทานมาไม่บังคับหรอกในการใช้รวมไปถึงแรงจูงใจด้วยแต่ถ้ามันผิดตัวเราจะต้องรับผลแค่นั้นเองพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้านายที่จู้จี้ไม่อย่างนั้นพระองค์ก็ไม่สามารถเรียกเราว่าเราเป็นผู้อารักขาได้ถูกไหมคะแต่พระเจ้าเรียกเราว่าเป็นผู้อารักขาเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจแก่เราในการบริหารจัดการถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้แล้วก็ พูดถึงตรงนี้ก็นึกไปถึงปฐมกาลที่พูดถึงโยเซฟเนี่ยไปอยู่กับนายใช่ไหมคะโยเซฟถูกขายอ่ะโยเซฟถูกขายไปเป็นทาสแล้วไปอยู่กับนายนายเนี่ยให้ความไว้วางใจในตัวโยเซฟมากให้ดูแลทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ภายใต้การครอบครองของเขาด้วยความไว้วางใจว่าโยเซฟจะเป็นผู้อารักขาที่ดีเหมือนกันน่ะพระเจ้าต้องการมีความรู้สึกแบบเดียวกันนั้นกับเราต้องการว่าถ้าให้ของประทานกับเรามาแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรพระเจ้าสามารถวางใจได้เหมือนกับที่เจ้านายวางใจโยเซฟไม่ต้องมานั่งแบบจ้ำจี้จ้ำไชว่าอันนั้นทำแล้วยังอันนี้ทำแล้วยังอันนี้ใช้ของประทานแล้วยัง ถ้าพระเจ้าต้องมาจ้ำจี้จ้ำไชแบบนั้นแสดงว่าเราก็ไม่ได้มีหลักของการเป็นผู้อารักขาที่ดียอดเยี่ยมถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยนี่ก็หนุนใจว่าพิจารณาแรงจูงใจของเรานะคะลึกๆข้างในเลยเราทำเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าหรือเพื่ออาณาจักรของตัวเองและประการที่3นะคะ ของประทานนิรันดร์เนี่ยไม่อาจสังเกตได้ประการที่3นะคะของประทานนิรันดร์เนี่ยไม่อาจสังเกตได้ของประทานเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวเราเองแต่เพื่อผู้อื่นดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรักษาท่าทีในการรับใช้ด้วยของประทานของเราเพราะว่าเรารับมาแบบไม่คิดมูลค่าเราควรจะใช้มันอย่างเต็มใจเพื่อที่จะเสริมสร้างให้กับผู้อื่นแต่คราวนี้พอหนังสือเล่มนี้พูดถึงของประทานที่ไม่อาจสังเกตได้ บางคนเนี่ยไม่ได้มีทักษะอาทิเช่นเขาเรียกว่าของประทานของการสังเกตได้ก็เหมือนกับการเทศนาการสั่งสอนอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราสังเกตได้แต่ของประทานที่เป็นนิรันดร์หลายสิ่งหลายอย่างก็ไม่ได้สามารถสังเกตได้ในแบบนั้นเพียงแต่ว่าถ้าเราทุกคนมีเราก็จะต้องตระหนักว่าเราจะใช้มันอย่างแบบเต็มที่เต็มใจเพื่อให้พระเจ้ารับเกียรติแล้วก็คนของพระเจ้ารับพรในโคโลสีบทที่3ข้อที่ 23ถึง24 บอกว่าไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ท่านรู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จท่านปฏิบัติพระคริสต์เจ้าอยู่ดังนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็มาหนุนใจเราเหมือนกันนะคะในหนังสือเล่มนี้แหละมีคำหนุนใจจากอาจารย์จอห์นบีเวียบอกว่าชายหญิงหลายคนเนี่ยดิ้นรนกับการรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาโดยไม่ได้คิดว่าของประทานที่เขามีมันสามารถเจริญเติบโตงอกงามได้ในพื้นที่นอกคริสตจักรคราวนี้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็หนุนใจเรื่องของคุณหมอคนหนึ่ง คุณหมอคนหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดเวลาใน1ปีเพื่อไปงานฟื้นฟูบางอย่างนะคะแล้วก็ในงานนั้นน่ะสิ่งที่คุณหมอคนนั้นทำก็คือเป็นการแจกใบปลิวเขาบอกว่า1ปีเนี่ยเขารอช่วงเวลานี้มาเพื่อจะแจกใบปลิวและเขาถือว่าสิ่งเหล่านี้คือการรับใช้พระเจ้าแต่อาจารย์จอห์นบีเวียเองเนี่ยก็ทำให้เรามองในอีกภาพหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของประทานที่บอกว่าไม่ได้เป็นของประทานที่สังเกตได้แต่สมมุติว่าถ้าคนไม่ใช่สมมุติสิคนนั้นน่ะเขาเป็นหมออยู่แล้วของประทานที่เขาถูกเรียกให้มาจากพระเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของการแจกใบปลิวของประทานที่มาจากพระเจ้าคือเขาจะเป็นคุณหมอที่ดียอดเยี่ยมเป็นคุณหมอที่รักษาโรคเป็นคุณหมอที่แบบช่วยเหลือผู้คนดังนั้นเนี่ยสิ่งตรงนี้เนี่ยก็เอามาหนุนใจว่าเวลาพระเจ้าเลือกใช้เราหรือว่าเรียกใช้เราหรือให้เรามีของประทานไม่ได้หมายความว่าเราทุกคนจะต้องลาออกจากอาชีพการงานของเราแล้วมารับใช้พระเจ้าเต็มเวลาเพราะของประทานสามารถเจริญเติบโตงอกงามนอกเหนือจากคริสตจักรได้ถ้าคุณเป็นหมอใช้ของประทานของการเป็นหมอยิ่งในพื้นที่ในประเทศไทยนะคะหมอเนี่ยเป็นอาชีพที่อยู่ เราต้องยอมรับว่าอยู่สูงเหนือหลายๆอาชีพเวลาที่หมอพูดอะไรคนก็มักจะฟังและถ้าคุณหมอหลายท่านที่เป็นคริสเตียนแล้วคุณน่ะเป็นหมอที่ดีที่สุดรักษาคนไข้อย่างดีสำแดงความรักของพระเจ้าคุณก็ได้ใช้ของประทานของคุณอย่างเต็มที่ในพื้นที่ของคุณและก็สิ่งที่จะยกตัวอย่างนอกเหนือจากหนังสือเล่มนี้ก็คือถ้าเราอยู่ในโบสถ์ในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพเนี่ยเราก็จะรู้จักกับคุณแอมแล้วก็ น้องนนนี่นะคะสองคนนี้เป็นเด็กจังหวัดตรังแล้วก็เชื่อพระเจ้าได้เนี่ยเพราะว่ามีการจุดประเด็นจากครูคนหนึ่งที่เป็นครูภาษาครูวิชาอะไรจำไม่ได้แต่ว่าครูคนนั้นเนี่ยเขาพูดเรื่องราวของพระเจ้าในขณะที่เขาสอนหนังสือและสองคนเนี่ยคือกรณีที่จับต้องได้ว่าคุณทำหน้าที่ของการเป็นครูอย่างดียอดเยี่ยมดูแลศิษย์ในเรื่องของการเรียนการสอนไม่พอคุณประกาศข่าวประเสริฐกับนักเรียนที่ผ่านชั้นเรียนของคุณในทุกรุ่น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 นั่นน่ะคือการใช้ของประทานดังนั้นวันนี้นะคะไม่ว่าคุณอยู่ในอาชีพอะไรไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณจะใช้ของประทานคุณจะต้องลาออกจากอาชีพนั้นมารับใช้พระเจ้าเต็มเวลาเว้นแต่พระเจ้าเจาะจงเรียกใช้คุณแบบนั้นนะแต่ว่าคุณอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามถ้าเราคุณมีของประทานที่มาจากพระเจ้าเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาเป็นคุณหมอเป็นข้าราชการเป็นนักกฎหมาย เราใช้ของประทานอย่างเต็มที่พระเจ้าก็จะได้รับเกียรตินะคะแล้วก็ ความจริงก็คือของประทานของคุณน่ะไม่ว่าจะเป็นด้านใดน่ะทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับการสร้างอาณาจักรของพระเจ้าไม่ว่าของประทานนั้นจะเด่นชัดหรือไม่คำสั่งที่คุณได้รับจากพระเจ้าในพระธรรม1โครินธ์บทที่7ข้อที่17ได้บันทึกว่าอย่างไรก็ตามองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงประทานฐานะแก่แต่ละคนอย่างไรเมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกเขามาแล้วก็ให้เขาดำรงอยู่ในฐานะนั้นดังนั้นเนี่ยรับผิดชอบต่อหน้าพระเจ้าในทุกการงานนะคะแล้วก็ข้อที่4ก็คือแรงจูงใจที่สำคัญ แรงจูงใจที่สำคัญเนี่ย ในพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของการรับบำเหน็จรางวัลด้วยนะในพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของการรับบำเหน็จรางวัลด้วยรางวัลของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับความสมัครใจแล้วก็ท่าทีในการรับใช้พระเจ้าของเราท่าทีในการรับใช้พระเจ้าของเราจะต้องไม่เห็นแก่ตัวแต่ว่าจะต้องเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นแรงจูงใจของคนที่เห็นแก่ตัวก็คือจะพูดว่าเอ๊ะถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้วฉันจะได้อะไรแต่แรงจูงใจของคนที่ไม่เห็นแก่ตัวก็คือว่าโอ้โหมันเป็นสิทธิพิเศษเหลือเกินที่เราได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าคราวนี้ตั้งคำถามกับตัวของท่านเองทุกครั้งที่ท่านได้ใช้ของประทานเราตั้งคำถามว่าอะไรในการที่เราจะรับใช้ฉันจะได้อะไรจากการที่ฉันรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรหรือเราจะมองว่าโหมันช่างเป็นสิทธิพิเศษมากๆที่พระเจ้าใช้เราในคริสตจักรของพระองค์แรงจูงใจของเรากำหนดรางวัลจากสวรรค์ที่มีในชีวิตของเรานะคะในพระธรรม1โครินธ์บทที่4ข้อที่3ถึงข้อที่5บอกว่า สำหรับข้าพเจ้าการที่ท่านทั้งหลายหรือมนุษย์ผู้ใดจะวินิจฉัยข้าพเจ้าข้าพเจ้าถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเพราะถึงแม้ข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้วินิจฉัยตัวของข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่รู้ว่าข้าพเจ้ามีความผิดสถานใดถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่พ้นการพิพากษา ผู้ทรงพิพากษาตัวท่านคือองค์พระผู้เป็นเจ้าเหตุฉะนั้นอย่าตัดสินสิ่งใดก่อนจะถึงเวลาจงรอคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาพระองค์จะทรงเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดให้แจ่มกระจ่างและจะทรงเผยความในใจของคนทั้งปวงด้วยเมื่อนั้นทุกคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าตามสมควรเปาโลไม่ได้กังวลกับการประเมินของมนุษย์นะแต่เขาคำนึงถึงการตรวจสอบที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ประเมินความสามารถในการเป็นผู้อารักขาของเราและในพระธรรมวิวรณ์บทที่22ข้อที่12บอกว่าดูเถิด เราจะมาในเร็วๆนี้และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วยเพื่อตอบแทนการกระทำของแต่ละคนดังนั้นเนี่ยแรงจูงใจของเราจะถูกเปิดเผยในวันพิพากษานะคะเราต้องระวังสุดท้ายค่ะประการที่5เราถูกคาดหวังเรื่องอะไรประการที่5เราถูกคาดหวังเรื่องอะไรณการพิพากษาเนี่ยเมื่อทรงตรวจสอบวิธีการจัดการกับของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับเราแล้วคำถามคืออะไรที่เป็นผลที่พระเจ้ามองหาเราจะรู้ได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าเรารู้ได้แน่นอนนะคะตามคำของพระเจ้าในยอห์นบทที่12ข้อที่48ถ้าผู้ใดไม่ยอมรับเราและไม่รับคำของเราผู้นั้นจะมีสิ่งหนึ่งพิพากษาเขาคำที่เราได้กล่าวแล้วนั้นแหละจะพิพากษาเขาในวันสุดท้ายคำที่พระเจ้ากล่าวก็คือพระวจนะทั้งหมดทั้งปวงนี่แหละค่ะของประทานน่ะไม่ใช่ของเราแต่เป็นของพระเจ้าเราเป็นเพียงผู้อารักขาและผู้อารักขาจะต้องถวายรายงานในวันสุดท้ายถ้าเรายอมรับคำตรงนี้หรือต่อให้เราไม่ยอมรับคำก็ตาม ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นไปตามกระบวนการของพระเจ้าวันหนึ่งพระเจ้าเองอ่ะจะมาตรวจสอบชีวิตของเราแล้วก็ของประทานของเราและพระเจ้าคาดหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเรานะคะเอาละฝากเอาไว้สำหรับวันนี้ในการเป็นผู้อารักขาเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้ามาหนุนใจเตือนใจเราเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้อารักขาที่ดียอดเยี่ยมของพระเจ้าให้เราตระหนักว่าของประทานนั้นไม่ใช่ของเราเองแต่เป็นของพระเจ้าของประทานไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเราแต่เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นขอให้เราใช้ของประทานอย่างเต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถด้วยการมีแรงจูงใจและท่าทีที่ถูกต้องเพื่อเราจะได้รับบำเหน็จและพระพรตามพระสัญญาที่มาจากพระองค์เราขอบคุณพระองค์เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันในบทต่อๆไปในสัปดาห์หน้านะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ